พสกนิกรที่ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งทางโรงพยาบาลได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้รองรับแล้วค่ะช่วงนี้ไปติดตามเพิ่มเติมกับคุณกัญญารัตน์ลิ้มเรือนใจรายงานสดจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะคุณกัญญารัตน์คะ
ค่ะทั้งสองท่านคะภายหลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะก็พบว่าประชาชนค่ะได้ทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กันอย่างเนืองแน่นนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาด้วยอาการแต่ละคนนะคะก็อยู่ด้วยอาการโศกเศร้าค่ะ ประชาชนพร้อมใจแต่งกายด้วยชุดสีดำนะคะพร้อมถือพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงทยอยเดินทางมายังโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยหลังทราบข่าวเสด็จสวรรคตด้วยความโศกเศร้า นางมณีรัตน์เลิศเหลาวเลิศนะคะประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครเปิดเผยว่าทันทีที่ทราบข่าวก็รีบเดินทางมายังโรงพยาบาลทันทีซึ่งขณะนี้ยังรู้สึกตกใจและเศร้าใจเป็นอย่างมากที่ประชาชนคนไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งและสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจของตัวเองตลอดมานะคะนั่นก็คือภาพที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปที่ไหนก็จะพบพระองค์เคียงข้างอยู่ตลอดและพระองค์มองเห็นประชาชนอยู่เสมอค่ะ
ในใจคิดว่า 9 ปีผ่านไป การสูญเสียของเรายิ่งใหญ่มาอีกครั้ง มาอีกครั้งพี่ก็เลยไปอาบน้ำแต่มาก็คิดว่า ยังไงพี่ต้องมาถึงโรงพยาบาลจุฬาให้เร็วที่สุด แล้วก็พี่เพิ่งไปทำลอกต้อกระจกมานะเพราะตอนที่ ออกจากโรงพยาบาลที่10คุณหมอบอกว่าห้าม อย่าเพิ่งนั่งรถมอเตอร์ไซค์ แต่พี่ไม่สนพี่ต้องมาโรงพยาบาลจุฬาตาพี่ไม่สำคัญ พระองค์ท่านสำคัญมากกว่า
นางสาวเฉลิมศรีบุญยทัศนีประชาชนอีกหนึ่งคนที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเปิดเผยว่าหลังจากทราบข่าวตัวเองและเพื่อนก็รีบเดินทางมายังโรงพยาบาลทันทีเพื่อร่วมไว้อาลัยและหลังจากนี้ตัวเองจะร่วมไว้อาลัยเป็นเวลา1 ปีเพื่อสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
เป็นแม่ของแผ่นดินจริงๆที่ดูแลประชาชนทุกคนนะคะและกระแสรับสั่งที่ได้ยินตลอดที่แม่ได้ดูรายการข่าวทีวีก็คือว่าในหลวงทรงเป็นน้ำและตัวท่านจะเป็นป่าคอยปกป้องให้เป็นน้ำหล่อเลี้ยง ป่าให้เจริญเติบโตตามรัชกาลที่ 9 ทรงปฏิบัติมาค่ะ
ขณะที่บรรยากาศภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะพบว่าบริเวณหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์เจ้าหน้าที่ได้ลดธงลงครึ่งเสาเพื่อไว้อาลัยส่วนฝั่งตรงข้ามเจ้าหน้าที่ได้นำรั้วเหล็กมากั้นเป็นแนวเพื่อจัดเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับเป็นพื้นที่ให้ประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเคลื่อนพระศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะทั้งสองท่านคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและเฝ้าชมการเคลื่อนพระศพนะคะทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะก็ได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้นะคะแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนที่จะเดินทางมาอยู่ในพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้ให้ไม่ลงไปในพื้นที่การจราจรนะคะเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
ขอบคุณคุณกัญญารัตน์ค่ะ
ขอบ